สวัสดีครับนักเรียนพบกับครูณรงค์ศักดิ์ แย้มวงศ์ครูนุนะครับสอนวิชาสังคมแผนกสามัญสัมพันธ์วิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรีครับวันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่องพลเมืองดีตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกันครับ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาชี้ถึงแนวการดำรงอยู่และปฏิบัติตนของประชาชนในทุกระดับ ตั้งแต่ระดับครอบครัวครับนักเรียนระดับชุมชนจนถึงระดับรัฐ ทั้งในการพัฒนาและบริหารประเทศให้ดำเนินไปในทางสายกลางโดยเฉพาะการพัฒนาเศรษฐกิจ เพื่อให้ก้าวทันต่อโลกยุคโลกาภิวัตน์ครับนักเรียน ความหมายของคำว่าพอเพียงความพอเพียงหมายถึงความพอประมาณความมีเหตุผลรวมถึงความจำเป็นที่จะต้องมีระบบภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีพอสมควร ต่อการกระทบใดๆอันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทั้งภายในภายนอกทั้งนี้จะต้องอาศัยความรอบรู้ความรอบคอบและความระมัดระวังนะครับ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวพระราชดำริของ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร การพัฒนาประเทศจำเป็นต้องตามลำดับขั้น ต้องสร้างพื้นฐานคือความพอมีพอกินพอใช้ ของประชาชนส่วนใหญ่เป็นเบื้องต้นก่อนพุทธศักราช 2517 ครับ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมี2หลักการครับนักเรียน 1. หลักอุดมการณ์ 2. หลักปฏิบัติการ 1. หลักอุดมการณ์ตั้งเป็นเป้าหมายให้ชีวิตดำเนินไปได้พึ่งพาตัวเองได้นะครับนักเรียน 2. หลักปฏิบัติการ ลงมือทำไม่สุดโต่งเช่นใช้จ่ายไม่เกินความจำเป็น ระดับเศรษฐกิจพอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงระดับจุลภาคดังตามรูปเลยครับนักเรียนปลูกเท่าที่มีปลูกพอมีพอกินพอใช้จุนเจือในครอบครัวและแบ่งปันญาติพี่น้องมิตรสหาย ระดับเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจแบบมหภาค คือนำไปขายตามท้องตลาด หรือหน้าบ้าน ทำให้ได้มีกำไรมาจุนเจือในครอบครัว ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินทางด้วยทางสายกลาง 3 หลักการ พอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี 2 เงื่อนไข เงื่อนไขความรู้ คือรอบรู้ รอบคอบ ระมัดระวัง เงื่อนไขคุณธรรม ซื่อสัตย์ สุจริต ขยันอดทน สติปัญญา และแบ่งปัน นำไปสู่เศรษฐกิจสังคม สิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม สมดุล และพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงนะครับนักเรียน พลเมืองดีตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สิ่งแรกเลยนะครับ ที่ครูได้สอนไปในสไลด์เบื้องต้น นักเรียนต้องเป็นพลเมืองดีของครอบครัว ของชุมชน ของสถานศึกษา และต่อประเทศชาตินะครับนักเรียน มาดูกันนะครับ ความพอประมาณของพลเมืองดี ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 1. รู้จักหน้าที่ของตนเอง คืออะไร ถ้าอยู่โรงเรียนนักเรียนก็เป็น ลูกศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์ ถ้าอยู่บ้านเราก็เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ 2. รู้จักเลือก เลือกใช้ เลือกซื้อ เลือกกิน เลือกของที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพและครอบครัวนะครับนักเรียน พลเมืองดีตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีเหตุผล 1. คำนึงถึงผลประโยชน์ 2. คำนึงถึงส่วนรวม นักเรียนครับ เราต้องยึดทางสายกลาง นะครับ รักษาสมดุล เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม คำนึงถึงส่วนรวม ไม่ใช้ทรัพยากรเกินความจำเป็น นะครับนักเรียน พลเมืองดีตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีภูมิคุ้มกัน คือเตรียมรับมือ อนาคตที่จะเกิดขึ้น เช่น นักเรียนเรียนจบไป เราต้องมีการประกอบอาชีพที่สุจริต มีรายได้จุนเจือให้กับครอบครัว เป็นคนดีของประเทศชาตินะครับนักเรียน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับนักเรียน มี2เงื่อนไขครับ 1. เงื่อนไขความรู้ 2. เงื่อนไขคุณธรรม เงื่อนไขความรู้คือ ความรอบรู้ รอบคอบ ระมัดระวัง คือคิดแบบมีเหตุและผล คิดแบบมีวิจารณญาณที่ดีนะครับ คุณธรรมคือหลักนักเรียน คือซื่อสัตย์สุจริต ขยันอดทน มีสติปัญญา แบ่งปัน นะครับนักเรียน เราเป็นคนดี เราต้องซื่อสัตย์ต่อตนเอง ซื่อสัตย์ต่อคนอื่น ขยันอดทน มุ่งมานะอุตสาหะในการร่ำเรียน จะได้มีเงินเดือนเลี้ยงตัวเองได้ เลี้ยงครอบครัวได้ มีสติปัญญาในการคิดวิเคราะห์แยกแยะต่างๆ รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันซึ่งกันและกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูนุขอฝากไว้ว่านะครับเศรษฐกิจพอเพียงของรัชกาลที่ 9 นะครับ ซึ่งพระองค์ท่านเนี่ย ได้ทำไว้ให้กับคนไทย เพื่อให้คนไทยเนี่ยสามารถเลี้ยงตัวเองได้ เลี้ยงชีพชอบได้ พอมี พอกิน พอใช้ แค่นี้แล้วนะครับนักเรียนเราจะไม่ต้องเบียดเบียนคนอื่น ขอบคุณครับ